อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเฮียหมีดอกจิกนะครับอ่าวันนี้เรามาดูกันว่าโปรสแกนเกมสล็อตของเราเนี่ย สแกนอัตราการแจกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมเลยนะครับผมนะฟรีตลอดชีพผมไม่มีค่าใช้จ่ายอ่าเดี๋ยวรอโปรสแกนมัน run ให้ครบสักครู่นะครับแล้วเราค่อยเลือกหาเกมอ่ะไปเลือกเกมกันเลยนะครับผมอ่ามาแล้วผมเสือขาวนะผมเรียกเสือขาวนะครับ นาทุนมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับนะเดี๋ยวเราดูเลยว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะบวกเท่าไหร่ อ่า บวกแล้วพันสองพันพอครับผมนะสามสี่พันก็ได้ครับผมอ่าเข้าที่ดูข้อมูลครับผมอ่าดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปปั่นต่อนะครับ bet ขึ้น bet ลงมากครับผมนะกดหยุดเองมาก แล้วก็กด auto บ้างครับเพื่อเปลี่ยนจังหวะเกมครับผมที่สำคัญเลยคืออย่าปล่อย auto นานนะครับ มาถ้าใครสนใจครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งไลน์แอดไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับผมฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม อ่า ย้ำก่อนนะครับว่าโปรสแกนของเราเนี่ยใช้ได้แต่กับเว็บ Pussy Pay แปดแปด เท่านั้นนะครับผมนะจังหวะเกมมันถึงจะตรงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามามาดูเลยว่าถ้าไม่แตกก็ไหลนะถ้าตกโปรสแกนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันจะไหลลึกแค่ไหนนะครับ นะเล่นสล็อตเราต้องเล่นไปตามทุนนะครับผม ใครบวกเยอะปล่อยเข้าไปเราต้องเล่นตามทุนตัวเองนะครับ มาไหลอยู่นะผมนะตอนนี้ก็ไหลอยู่ผมนะเสือขาว นะฟรีเกมต้องมีเนี่ยวงกลมภาษาภาษาจีนนะผมนะแดงๆครับผมนะสามอันครับผม ช้าหน่อยอร่อยแน่ครับผมนะใจเย็นๆนะครับ นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงบวกแน่นอนนะผมนะถ้าโปรสแกนเราตกลงไปนะผมนะตกที่ชื่อเกมนี้ครับผม มีตัวเลขสีเหลืองๆบอกเลยนะครับว่าเกมนี้แตกกี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสาม เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า มีหมดเลยนะครับอ่ามีชื่อเกมบอกเลยแต่ย้ำก่อนนะโปรสแกนของเราต้องใช้กับเว็บ Pussy Pay แปดแปดแปด เท่านั้นนะครับจังหวะเกมมันถึงจะตรงกัน มาเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าจะไหลเท่าไหร่เนี่ยครับผมขนาดไม่แตกก็ไหลนะครับเห็นไหมครับผมนะพอผมกระตุก bet ขึ้นนะมันก็จะไหลเรื่อยๆอ่าเห็นไหมครับ ไม่แตกก็ไหลครับผมนะเราอย่าไปโลภมากครับผมไหลธรรมดาพันสองพันก็พอแล้วครับผม อย่าลืมนะผมนะใครสนใจโปรสแกนของเกมสล็อตนะครับสแกนอัตราการแจกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะผมนี่ขนาดไม่แตกนะครับผมนะไหลมา สองพันหกร้อย นะครับผมนะแตกจนได้ครับผมคลิปนี้ นะ สองพันหกร้อย เลยนะ สวยๆครับผมนะ สองพันหกร้อย เลยนะ แตกเสร็จกดต่อก็ได้ผมนะแล้วแต่จะเอาต่ออีกสักร้อยสองร้อยสี่ห้าร้อยก็ได้ครับผม แล้วแต่แล้วผมนะแล้วแต่เราสะดวกครับผมอ่าถ้าใครสนใจโปรสแกนของเกมสล็อตนะครับสแกนอัตราการแจกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมเลยฟรีตลอดชีพนะครับผมนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างคลิปผมนะเดี๋ยวลองกดต่อสักสองสามทีได้ไหม นะทุนมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันตอนนี้เราบวกมาสี่พันกว่าบาทละเนี่ยนะมันมาสองตัวนะครับตัวที่สามไม่มาสมมติถ้ามันเงียบมันเงียบนานเกินสี่ห้าตาเราเปลี่ยนเกมเลยนะครับผมนะถ้าไม่เปลี่ยนเกมเราก็ต้องกระตุก bet เพิ่มขึ้นนะครับเออนะขอไปเรื่อยๆผมนะแตกมาแล้ว สองพันหกร้อย เราขอไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะบวกสักเท่าไหร่นะครับ อ่าแตกมา สองพันหกร้อย แต่รวมไหลด้วยครับผมนะยอดมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้มา หมื่นห้าพัน ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับรวมยอดแตกกับยอดไหลนะครับผมโปรสแกนตกเกมไหนชื่อไหนยังไงแตกแน่นอนนะครับผมแค่เลือกเกมให้ดีนะ ทุนร้อยหนึ่งไม่จำเป็นต้องกด bet สองสามบาทนะครับผมนะกด bet ไม่ถึงบาทก็ได้ศูนย์จุดเท่าไหร่ก็ได้หรือบาทเดียวก็ได้นะครับแตกเป็นพันมีเยอะแยะไปนะครับผม อ่ะขอกดอีกสัก สามสี่ ทีแล้วผมนะถ้ารอบสองไม่มาเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเนี่ยมันมาสองล่อนะมันมาสองล่อเรานะครับ นะเราแตกไปแล้วผมนะ สองพันหกร้อย รวมไหลด้วยประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับถ้าใครสนใจโปรสแกนเกมสล็อตนะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ